ชีพหรือยกระดับขึ้นมาให้เป็นวิชาชีพตัวแทนออกของมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ทางกรมศุลกากรได้จัด หลักสูตรในการฝึกอบรมตัวแทนออกของ ด้วย สถาบันของกรมศุลกากรเองในขณะเดียวกันนะครับเราก็กระจายบทบาทในเรื่องนี้ในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ไปให้กับ สมาคมและก็สถาบันต่างๆทางสถาบัน ITI ก็เป็นสถาบันที่กรมศุลกากรให้ความไว้วางใจและมอบหมายนะครับให้มีสิทธิ์ในการจัดการฝึกอบรมได้แล้วก็มีผลงานเป็นเชิงประจักษ์จะสังเกตได้จากจำนวนรุ่นนะรุ่นนี้เป็นเลขสวยมากนะก็คือรุ่นที่ 88 นั่นหมายความว่ามีการพัฒนาหรือมีการให้ความรู้กับ ตัวแทนออกของหรือคนที่มาผ่านความรู้ในเรื่องเหล่านี้นะครับหลายๆคน นะก็ไปเป็นตัวแทนออกของจริงๆนะครับแต่หลายคนผมเชื่อว่าที่เข้ามารับการฝึกอบรมครั้งนี้ บางส่วนก็อยากจะไปประกอบอาชีพเป็นตัวแทนออกของแต่บางส่วนก็อาจจะเป็นพนักงานบริษัทหรือประชาชนทั่วไปหรือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการโลจิสติกและ supply chain นะครับมีเพื่อนผมคนหนึ่ง ก็คือทางการท่าเรือนะครับแล้วก็น้องๆบางคนก็เคยเห็นหน้ากันนะครับ ก็อาจจะเอาไปเป็นความรู้ส่วนหนึ่งนะทำงานให้กับบริษัทหรือจะประกอบกิจการของตัวเองก็ได้นะฮะก็ขอรับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังเพราะว่าทางสถาบัน ITI ได้เชิญนะฮะผู้ทรงคุณวุฒิอาจารย์ นะทั้งจากกรมศุลกากรเองแล้วก็หลายคนก็มาจาก อาชีพที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้น อาจารย์จะเป็นผู้ที่มีความรู้ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการที่ได้อาจารย์ดีๆมาถ่ายทอดเนี่ยแน่นอนว่าจะทำให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยได้รับความรู้ที่แท้จริงนะครับและส่วนหนึ่งก็คงจะพาไปศึกษาดูงานในภาคสนามจริงๆด้วยนะครับ ทางกรมศุลกากรนะครับโดยเฉพาะสถาบัน วิชาการศุลกากรก็จะจัด ข้อสอบหรือจัดทีมวิชาการเข้ามา ประเมินผลหรือมาจัดการสอบให้กับท่านเมื่อท่านจบหลักสูตรนี้แล้วนั่นหมายความว่าใครที่อยากจะไปเป็นตัวแทนออกของถ้าผ่านการฝึกอบรมก็สามารถลงทะเบียน กับกรมศุลกากรที่จะสามารถปฏิบัติพิธีการได้เลยนะครับและจากสถิติที่ผ่านมาเนื่องจากผมมีประสบการณ์เคยมาเป็นอาจารย์สอนเคยมาเปิดการฝึกอบรมที่นี่ด้วย นะครับก็ประมาณ เกือบ 100% นะฮะ 98 99% นะครับก็ผู้เข้ารับการฝึกอบรมก็จะผ่านการ อบรมของสถาบันในขณะเดียวก็ผ่านการสอบของ สถาบันวิชาการศุลกากรนะครับ มีประกาศนียบัตรติดตัวนะครับไม่ว่าท่านจะไปเป็นพนักงานของบริษัทไปประกอบกิจการของตนเองหรือจะไป ลงทะเบียนเป็นตัวแทนออกของจริงๆท่านก็จะมีความรู้ล่ะนะครับไปต่อยอดในอาชีพหรือใน สิ่งที่ท่านทำอยู่นะครับ ผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับเปิดการฝึกอบรมครั้งนี้แล้วก็ขอให้การฝึกอบรมครั้งนี้บรรลุเป้าหมายที่คาดหวังที่ตั้งไว้ทุกประการครับขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบคุณนะฮะท่านรองอธิบดีไพศาล ชื่นจิตรครับโอกาสต่อไปฮะขอเรียนเชิญท่านรองก่อนนะฮะ รบกวนคุณณัฐพัฒน์ จุงใจนะฮะช่วยมอบของที่ระลึกนะฮะ